การเปิดผ่อนปรนระยะ สี่ การท่องเที่ยวทางธรรมชาติแล้วก็วัฒนธรรมนะครับยังคงคุมเข้มมาตรการทางสาธารณสุขเพื่อป้องกันโควิด สิบเก้า หลังจากรัฐบาลผ่อนปรนระยะ สี่ ประชาชนได้เดินทางมาสักการะสิ่งศักดิ์สิทธิ์ตามวัดต่างๆกันมากขึ้นนะครับ โดยทุกคนปฏิบัติตามมาตรการสาธารณสุขอย่างเคร่งครัด โดยที่วัดสักใหญ่ตั้งอยู่ที่ตำบลวัดชลอ อำเภอบางกรวย ประชาชนได้ขึ้นมากราบสักการะหลวงพ่อสุโขทัย ซึ่งเป็นพระพุทธรูปที่งดงามยิ่งองค์หนึ่งนะครับ สันนิษฐานว่าสร้างขึ้นประมาณ พศหนึ่งพันเก้าร้อยถึงสองพัน โดยพระเจ้าตากสินมหาราช ได้พระราชทานพระราชทรัพย์ส่วนพระองค์ร่วมกับบรรพบุรุษในถิ่นนี้จัดสร้างวัดสักขึ้นเมื่อพุทธศักราช สองพันสามร้อยสิบเจ็ด ส่วนวัดสักน้อยในปัจจุบันเป็นวัดร้างนะครับ อยู่ในอาณาเขตบ้านพักอาศัยของชาวบ้าน ที่เช่าที่ดินจากสำนักงานพระพุทธศาสนาแห่งชาติมานานหลายสิบปี พื้นที่โดยรอบ โบราณสถานเป็นสวนและก็บ้านเรือนของเจ้าของสวน แต่ไม่ปรากฏหลักฐานเกี่ยวกับประวัติความเป็นมาของวัดสักน้อยที่แน่ชัดนะครับ ข้อมูลจากกรมศิลปากรระบุว่าอาจมีอายุอยู่ในสมัยอยุธยา ซึ่งตอนนี้ครับสถานะวัดสักน้อยเป็นวัดร้าง เหลือแต่วิหารเก่าชำรุดอายุกว่า หนึ่งร้อย ปี